แคนาดา ประเทศขนาดใหญ่อันดับ 2 ของโลกที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคอเมริกาเหนือ กำลังได้รับความสนใจจากนานาชาติ เพราะนอกจากข่าวในตอนนี้ที่ว่า นายกรัฐมนตรีจัสติน ทรูโด ประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรครัฐบาล วันที่ 6 มกราคม ปี 2568 เพราะคะแนนนิยมตกต่ำลงอย่างมาก แต่ตัวเขาเองก็ไม่ได้จะไปไหน จะยังปฏิบัติหน้าที่จนกว่าพรรคเสรีนิยม จะหาผู้นำพรรคคนใหม่ขึ้นมาได้ เมื่อนั้น นายกรัฐมนตรีทรูโดจะพ้นจากตำแหน่งอย่างแท้จริง ทั้งการเป็นผู้นำพรรคและการเป็นนายกรัฐมนตรีของแคนาดาค่ะ นอกเหนือจากเรื่องผู้นำแคนาดาที่อาจจะมีการเปลี่ยนตัวเร็วๆนี้ แคนาดากำลังจะเป็นประธานการประชุมและความร่วมมือในกรอบ G7 ด้วย แล้วแคนาดาที่กำลังเผชิญความลำบากใจทั้งในเรื่องการเมืองภายใน และการดำเนินนโยบายต่างประเทศหลายๆอย่าง The Intelligence Podcast ในตอนนี้อยากชวนมาทบทวนดูว่าแคนาดาในปัจจุบันเป็นอย่างไร และยังคงเป็นประเทศที่สงบสุขอยู่หรือเปล่า วันนี้มาแชร์ความคิดเห็นกันค่ะ ขอเริ่มที่บรรยากาศทั่วๆไปของประเทศแคนาดากันก่อน ด้วยความที่เป็นประเทศขนาดใหญ่ จึงมีทรัพยากรมากพอที่จะทำให้อยู่ในประเทศกลุ่มผู้นำทางเศรษฐกิจของโลกได้ หรือที่เรียกว่ากลุ่ม G7 นั่นเอง แคนาดาเป็นทั้งที่ตั้งโรงงานอุตสาหกรรม เหมืองแร่ และภาคบริการที่สามารถตอบโจทย์ประชากรในประเทศได้ โดยประชากรของเขามีอยู่ประมาณ 41 ล้านคน นอกจากนี้ แคนาดายังเป็นสมาชิกของกลุ่มความร่วมมือด้านเศรษฐกิจอีกหลายอย่าง เป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ 9 ของโลกเมื่อปี 2567 และยังมีสถาบันการเงินและธนาคารที่แข็งแกร่งอย่างมาก นอกจากนี้ แคนาดายังอยู่ในกลุ่มประเทศที่มีการคอร์รัปชันน้อยที่สุดในโลกอีกด้วย จากปัจจัยความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจและนโยบายต่างประเทศที่พร้อมร่วมมือกับนานาชาติ ทำให้ที่ผ่านมา แคนาดาค่อนข้างเป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์ทางการเมือง การทูต และวัฒนธรรมที่ดีกับหลากหลายประเทศ จนได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่รักสันติภาพ และสงบสุขมากที่สุดในโลก ในระดับเดียวกันกับสวิตเซอร์แลนด์ นอร์เวย์ และเนเธอร์แลนด์ ว่ากันว่าชาวแคนาดาเองก็จะมีความรักสงบและก็สุภาพอ่อนโยน ประเทศนี้ยังส่งทหารเข้าร่วมภารกิจรักษาสันติภาพของสหประชาชาติจำนวนมากด้วย แม้ว่าที่จริงแล้ว แผ่นดินแคนาดาเองก็เคยมีสงคราม และการต่อสู้ระหว่างชาวยุโรปและชนพื้นเมืองมาอย่างยาวนาน แต่ดูเหมือนว่าทุกวันนี้ รัฐบาลแคนาดายังสามารถจัดการความสัมพันธ์ระหว่างชนพื้นเมืองได้ และรักษาสันติภาพของประเทศได้เป็นอย่างดี จนทำให้แคนาดาเป็นหนึ่งในประเทศที่ประชากรโลกอยากจะเดินทางไป ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว หรือย้ายไปอยู่เพราะว่ามีความปลอดภัยสูงด้วยค่ะ และในปี 2568 นี้ แคนาดาจะได้รับความสนใจจากโลกมากขึ้นอย่างแน่นอน เพราะเริ่มต้นปีก็มีเรื่องเสถียรภาพของนายกรัฐมนตรีจัสติน ทรูโดแล้ว ซึ่งเรื่องนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อการรับบทเป็นประธานกลุ่ม G7 ด้วย อย่างไรก็ตามเราเชื่อว่าแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนตัวผู้นำในช่วงต้นปีแบบนี้ แต่แคนาดาก็มีความพร้อมมากพอที่จะเป็นประธาน G7 ต่อไป เพราะได้มีการเตรียมความพร้อมมาตั้งแต่ปีที่แล้ว โดยเขาเชื่อว่านี่เป็นโอกาสที่ดีของประเทศ ที่จะได้มีบทบาทหลักในการทูตระหว่างประเทศอีกครั้ง รวมทั้งได้ต้อนรับเจ้าหน้าที่ระดับสูงจากประเทศสำคัญๆในช่วงเวลาที่ความมั่นคงโลกเผชิญความท้าทายหลากหลายด้วยค่ะ การประชุมกลุ่ม G7 จะมีประมาณ 20 ครั้งตลอดปี และการประชุมที่สำคัญที่สุดจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2568 ก็คือการประชุมระดับผู้นำ และสำหรับธีมในปีนี้ที่แคนาดาจะให้ความสำคัญ ก็จะแตกต่างจากอิตาลีเมื่อปีที่แล้วอยู่นิดหน่อย คืออิตาลีจะเน้นเรื่องผู้อพยพและการให้ความสำคัญกับภูมิภาคแอฟริกา แต่แคนาดาจะเน้นการรักษาสิ่งแวดล้อม การบริหารจัดการเทคโนโลยีใหม่ๆ การป้องกันและการต่อต้านการแทรกแซงการเมืองจากต่างประเทศ รวมทั้งการปฏิรูปสถาบันการเงินและสถาบันสาธารณสุขระหว่างประเทศ เพื่อให้สามารถช่วยเหลือประเทศกำลังพัฒนาได้มากขึ้นค่ะ เป้าหมายของแคนาดาฟังดูจะเป็นพระเอกของปี 2568 อย่างมากเลย แต่ทั้งหมดนี้แคนาดาอาจจะต้องขับเคลื่อนยากสักหน่อย หากว่าที่ผู้นำของสหรัฐอย่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ไม่เห็นด้วย หรือดำเนินนโยบายที่แตกต่างออกไป เรื่องนโยบายของสหรัฐเนี่ยค่อนข้างสำคัญต่อบทบาทของกลุ่ม G7 เพราะทั่วโลกเคยเจอทรัมป์ในเวอร์ชั่นที่ถอนอเมริกาออกจากความร่วมมือระหว่างประเทศมาแล้ว หรือไม่ก็ปฏิเสธการลงนามในถ้อยแถลงร่วมของกลุ่มความร่วมมือแบบพหุภาคี ความไม่แน่นอนและความคาดเดายากของทรัมป์ทำให้แคนาดาอาจจะต้องปวดหัวและเจรจากับรัฐบาลสหรัฐชุดใหม่อย่างใกล้ชิด เพื่อให้มั่นใจว่าผู้นำสหรัฐจะไม่มีนโยบายที่ขัดแย้งกับแนวทางของกลุ่ม G7 มากซะจนทำให้บทบาทของกลุ่มความร่วมมือนี้ดูอ่อนแอหรือไม่น่าเชื่อถือค่ะ ในปีนี้บทบาทของกลุ่ม G7 อาจจะสำคัญต่อแคนาดามากกว่าประเทศไหนๆ เพราะว่ามันหมายถึงหน้าตาและชื่อเสียงของแคนาดาด้วย เพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็นทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนของแคนาดาในการต่อรองกับรัฐบาลสหรัฐชุดใหม่ ในเรื่องนโยบายความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศ ทั้งในมิติการค้าและความร่วมมือเรื่องความมั่นคงอื่นๆ เรื่องรัฐบาลสหรัฐชุดใหม่ถือว่าเป็นความท้าทายสำคัญของแคนาดาแล้ว กลับมาที่เรื่องที่ท้าทายบทบาทของแคนาดาในเวทีระหว่างประเทศ รวมทั้งความมั่นคงมากที่สุดในตอนนี้ ก็คือเรื่องการเมืองแคนาดานั่นเองค่ะ ปัจจุบันผู้นำรัฐบาลแคนาดาอย่างนายกรัฐมนตรีจัสติน ทรูโด สังกัดพรรคลิเบอรัลไม่มีเสถียรภาพอย่างมาก เพราะตัวเขาเองกำลังถูกกดดันให้ลาออกจากตำแหน่ง เนื่องจากเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย ผลสำรวจความนิยมก็ตกต่ำลงเรื่อยๆ แม้ว่าภาพลักษณ์แคนาดาในสายตาประชาคมระหว่างประเทศจะยังค่อนข้างดี แต่ในสายตาประชาชน เขาไม่พอใจการแก้ไขปัญหาค่าครองชีพที่อยู่ในเกณฑ์สูง การขาดแคลนที่อยู่อาศัยซึ่งเริ่มเป็นวิกฤตในประเทศ และเกิดปัญหาอาชญากรรมเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะยาเสพติด การฆาตกรรม การใช้ความรุนแรง และการปล้นชิงทรัพย์ นอกจากนี้ยังมีประเด็นท่าทีของรัฐบาลแคนาดาต่อรัฐบาลชุดใหม่ของสหรัฐด้วย ซึ่งชาวแคนาดาเขามองว่าไม่ชัดเจนและไม่เข้มแข็งมากพอ ขณะที่ผู้นำจากพรรคฝ่ายค้านหรือว่าพรรคคอนเซอร์เวทีฟกลับได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้น สิ่งที่น่ากังวลและกดดันนายกรัฐมนตรีทรูโดมากที่สุด ก็คือแรงกดดันให้ลาออกนั้นมาจากพรรคลิเบอรัลหรือว่าพรรคร่วมรัฐบาลของเขาเอง จึงมีโอกาสสูงมากที่เขาจะถูกลงมติไม่ไว้วางใจ เพื่อให้ออกจากตำแหน่งก่อนกำหนดการเลือกตั้งทั่วไป ซึ่งเดิมทีก็จะมีการเลือกตั้งอยู่แล้ว ในวันที่ 20 ตุลาคม ปี 2568 ค่ะ ท้ายที่สุด เมื่อวันที่ 6 มกราคม ปี 2568 นายกรัฐมนตรีทรูโดก็ประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเสรีนิยม เพื่อให้ประชาชนมีสิทธิ์เลือกกันใหม่ สำหรับนายกรัฐมนตรีทรูโดก็อยู่ในตำแหน่งมาแล้ว 9 ปี รอดจากการลงมติไม่ไว้วางใจมาแล้วหลายครั้ง คู่แข่งคนสำคัญของนายกรัฐมนตรีทรูโดในปัจจุบันก็คือนายปีแอร์ ปัวลิเวีย ผู้นำอนุรักษ์นิยมที่เป็นสายประชานิยมด้วย เขาได้รับความนิยมมากขึ้น จากการที่วิจารณ์รัฐบาลชุดปัจจุบันอย่างแข็งกร้าว และซื้อใจประชาชนด้วยนโยบายลดภาษีค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อแคนาดากำลังจะมีทั้งการเลือกตั้งครั้งสำคัญ พร้อมๆกับเป็นประธาน G7 เรามั่นใจเลยค่ะว่าความท้าทายต่างๆก็จะเกิดขึ้นที่ประเทศนี้อย่างแน่นอน จะมีการแข่งขันทางการเมือง การออกนโยบายและมาตรการต่างๆ เพื่อช่วงชิงความนิยมจากประชาชน รวมทั้งอาจจะใช้ประเด็นความมั่นคงและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ มาสร้างผลงานทางการเมืองกันด้วย ถ้าถามว่าทุกวันนี้แคนาดาดำเนินนโยบายต่างประเทศแบบใด ก็ต้องบอกว่าแบบที่ทำให้โลกรู้ว่าแคนาดาจะสนับสนุนและปกป้องประชาธิปไตย รวมทั้งสิทธิมนุษยชนทั่วโลก รวมทั้งจะต่อต้านการแทรกแซงทางการเมืองและเศรษฐกิจที่มาจากต่างประเทศด้วย ประเด็นนี้แหละที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างแคนาดากับจีนและอินเดียค่อนข้างที่จะเหินห่าง และเป็นประเด็นขัดแย้งทางการทูตอยู่บ่อยๆ เพราะผู้นำแคนาดาบอกว่านักการทูตอินเดียเกี่ยวข้องกับการสังหารผู้นำชาวซิกที่อยู่ในแคนาดา เรื่องนี้ทำให้อินเดียไม่พอใจมากๆ และมีการตอบโต้ทางการทูตระหว่างกันตึงเครียดเมื่อปี 2567 ส่วนเรื่องของจีน รัฐบาลแคนาดาเชื่อว่าจีนละเมิดสิทธิมนุษยชนชนกลุ่มน้อยในประเทศ โดยเฉพาะชาวอุยกูร์และชนต่างศาสนาในทิเบต แคนาดาจึงออกมาตรการคว่ำบาตรจีนมากมาย ทั้งๆที่จริงๆแล้วทั้งสองประเทศนี้มีการค้าระหว่างกันค่อนข้างมาก แต่จริงๆแล้วแคนาดาอาจจะกังวลกับอิทธิพลของจีนที่เพิ่มขึ้นในประเทศของเขา โดยเฉพาะอิทธิพลของจีนต่อการตัดสินใจของชนพื้นเมืองที่มีความร่วมมือทางเศรษฐกิจกับจีนมากขึ้น แคนาดาจึงจับตามองความเคลื่อนไหวของจีนอย่างใกล้ชิด พอปีนี้แคนาดากำลังจะมีการเลือกตั้ง ก็เลยยิ่งกังวลไปใหญ่ว่าจีนจะใช้อิทธิพลต่อประชาชนชาวแคนาดา เพื่อหวังให้ผลการเลือกตั้งเป็นไปตามที่จีนต้องการ เพราะมีการตรวจสอบการเลือกตั้งเมื่อหลายปีที่ผ่านมา พบว่าจีนมีส่วนในการพยายามสนับสนุน หรือโน้มน้าวให้นักการเมืองแคนาดาดำเนินนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศจีนมากขึ้น แลกเปลี่ยนกับการที่รัฐบาลจีนจะแอบส่งเสริมให้นักการเมืองคนนั้นมีเงินทุน และมีเส้นทางการเติบโตทางการเมืองที่รุ่งเรืองต่อไป หน่วยข่าวกรองของแคนาดาเขาเชื่อว่าจีนไม่ได้แทรกแซงเฉพาะในมิติการเมืองของแคนาดาเท่านั้น เพราะว่าจีนต้องการมีอิทธิพลเหนือแคนาดาเพื่อเอาไว้ต่อสู้กับสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ มาถึงตรงนี้เราขอวิเคราะห์เอาไว้นิดนึงค่ะว่า แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำของแคนาดาในเร็วๆนี้ แต่เราเชื่อว่าทิศทางการดำเนินนโยบายของแคนาดาต่อจีนและอินเดียไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงไปมาก เพราะว่าทั้งหมดนี้คือการปกป้องผลประโยชน์แห่งชาติ รวมทั้งเป็นการแสดงให้ประชาชนเห็นว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับเรื่องสิทธิมนุษยชน และการรักษาอธิปไตยของประเทศอย่างแท้จริง แต่ก็ต้องคอยติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะคะว่า แคนาดาจะจัดการความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกายังไง เพราะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะเป็นความท้าทายที่ชาวแคนาดายังเสียงแตกเกี่ยวกับเรื่องนี้ ว่าจะต้องอ่อนข้อให้อเมริกาหรือเปล่า หรือจะตอบโต้อย่างแข็งกร้าวเพื่อแสดงความเข้มแข็ง ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่ผู้นำแคนาดาจะต้องจัดการต่อไปค่ะ ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจของประเทศแคนาดาอีกมากมาย โดยเฉพาะเรื่องการเปลี่ยนแปลงสังคมในแคนาดา จากประเทศที่เคยมีสันติภาพและได้ชื่อว่าสงบสุขอย่างมาก ตอนนี้มีรายงานว่าอาชญากรรมต่างๆเริ่มเพิ่มสูงขึ้นอย่างน่าห่วงกังวล ไว้ในคลิปหน้าเราจะมาวิเคราะห์กันว่า ความมั่นคงของแคนาดาจะเป็นอย่างไรต่อไป และหากคุณผู้ฟังมีคอมเมนต์หรือประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับประเทศนี้ สามารถแชร์ความเห็นกันได้ที่คอมเมนต์เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ